สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่ที่เมืองยอร์กนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ห่างจากเมืองเอดินเบิร์กประมาณ 2 ชั่วโมงโดยรถไฟความเร็วสูงนะครับ ยอร์กนี่ถือว่าเป็นเมืองที่อยู่ทางภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศอังกฤษนะครับ ซึ่งอยู่กับใกล้กับเมืองลีดส์นะครับ หรือว่าแคว้นเนี่ยเขาเรียกว่าแคว้นยอร์กเชียร์นะครับ อาจจะเคยได้ยินกันนะครับ ซึ่งเมืองนี้เป็นเมืองที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองที่สวยที่สุดในเกาะอังกฤษ ถูกโหวตจากประชาชนอังกฤษนะครับ ว่าคือแบบเมืองไหนสวยที่สุดในอังกฤษ มีออกฟอร์ด มีเคมบริดจ์ มีเมืองนั้นเมืองนี้ แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเมืองที่แบบว่าได้รับการโหวตว่าสวยที่สุดก็คือเมืองยอร์กนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ไม่ใหญ่มาก แล้วก็เป็นเมืองที่ไม่เล็กมาก ที่เที่ยวเราก็สามารถเดินได้หมดเลยในเมืองนะครับด้านหลังนี้ก็คือจะเป็นแบบว่าแบบเป็นบริเวณเมืองเก่าหมดเลยนะครับ เมืองยอร์กเนี่ยความเป็นมาเนี่ยผมไม่ได้ศึกษามานะ แต่ว่า เอาเป็นว่ามันเคยเป็นเมืองป้อมปราการนะครับ สมัยก่อนที่ชาวโรมันน่ะเขาเคยส่งแบบว่า แบบเหมือนเป็นแม่ทัพอ่ะมาแบบประจำการเพื่อปกป้องอาณาจักรโรมันนะครับ แล้วก็ปกป้อง โรมันจากอาณาจักรอะไรจากแบบว่าจากแบบพวกแซกซอนเยอรมันพวกนี้นะครับ แล้วก่อนหน้านั้นอ่ะมันจะเป็นเมืองที่แบบว่าแบบเป็นเมืองที่สำคัญของ ชนเผ่าไวกิ้งด้วย เพราะไวกิ้งเมื่อก่อนเนี่ยเขาเคยปกครองอังกฤษเหมือนกัน ฉะนั้นคือที่เนี่ยก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็น พิพิธภัณฑ์เกี่ยวกับพวกแบบไวกิ้งนะครับเขาก็จะแบบล่องเรือมาในเมืองนะครับ แล้วเขาก็จะแบบเหมือนกับว่าสร้างถิ่นฐานกันที่นี่สมัยก่อนนะครับ ซึ่งตรงเนี้ย ยอร์กเนี่ยถือว่าเป็นเมืองที่มีความคล้ายคลึง และมีประวัติศาสตร์ยาวนานเป็น heritage นะครับ คล้ายๆกับเอดินเบิร์กในบางมุมนะครับ เพราะว่าอย่างที่เอดินเบิร์กเนี่ยเราก็เจอแบบพวกโบสถ์วิหารเหมือนกัน แล้วเราก็เจอแบบว่าแบบพวก dungeon หรือว่าแบบที่เป็นGhost Tour อะไรเงี้ย ซึ่งที่นี่ก็มีเหมือนกันนะครับ และที่หนึ่งที่พลาดไม่ได้ก็คือ Shambles Market นะครับ เป็นที่ที่แบบว่า J.K. Rowling เนี่ยเขาเคยมาแล้วเขาก็แบบได้แบบinspiration จากการแบบว่าเดินที่ในถนนแคบๆ ที่มีร้านค้าเยอะๆเนี่ย ในการแบบว่าสร้างหนังเรื่อง Harry Potter เนี่ยหรือว่าเขียนนิยายขึ้นมาเนี่ยว่าตรงเนี้ยเป็นตรอกไดแอกอนดังนั้นคือวันนี้เราก็จะไปเที่ยวกัน 3 จุดนะครับ หลักๆเลยก็จะมีYork Minster ซึ่งเป็นโบสถ์ที่ใหญ่มหาวิหารนะครับคำว่ามหาวิหารคือเป็นโบสถ์ที่ใหญ่มาก อันที่ 2 ก็คือจะเป็น Shambles Market นะครับ จะเป็นแบบว่า เป็นตรอกไดแอกอนนะครับที่ผมบอกเมื่อกี้ อันที่ 3 ก็คือจะเป็นป้อมปราการนะครับ ที่ผมบอกไปเมื่อกี้ตอนแรกก็คือว่าเป็นป้อมปราการที่เมื่อก่อนเนี่ยโรมันเขาเคยมาแบบปกป้องดินแดนของโรมันจากพวกแซกซอนนะครับในสมัยก่อนนะครับอ่ะเมืองยอร์กวันนี้เราไปเที่ยวกันเลยดีกว่าครับ นี่เป็นบรรยากาศ downtown นะครับของเมืองยอร์กนะครับ ซึ่งเป็นเมืองที่ มีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเที่ยวทุกวันเนี่ยเยอะมากนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมาเป็นแบบ day trip นะครับ บางคนก็มาจากเมืองลีดส์นะครับ มาหรือมาจากเมืองใกล้ๆเคียงเช่นเมืองนิวคาสเซิลนะครับ สามารถไปเช้าเย็นกลับได้นะครับ มาค้างส่วนใหญ่ ก็ประมาณ คืนเดียวครับเต็มที่เพราะว่าที่นี่ที่เที่ยวไม่ได้เยอะขนาดนั้น อ่ะข้างหน้าร้านโรเล็กสนใจซื้อนาฬิกาไหม ตอนนี้เรากำลังไปที่ตรอกไดแอกอนนะครับ ไดแอกอนอัลเล่ครับ ซึ่งเป็นบอกว่า จริงๆเรามาที่นี่ก็จะได้เจอแบบว่าที่ที่เป็นแบบประวัติศาสตร์ของแฮร์รี่พอตเตอร์เต็มหมดเลย ซึ่งแบบว่า <laughs> จริงๆมันไม่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์อังกฤษเลย แต่กลายเป็นว่าแฮร์รี่พอตเตอร์มันกลายเป็น ส่วนหนึ่งของชีวิตไปแล้วใช่ บรรยากาศในเมืองยอร์กนะครับ เราทั้งสองคนกำลังเดินไปที่ มหาวิหารยอร์กมินิสเตอร์นะครับ มหาวิหารมันก็คือแปลว่าวิหารที่โคตรใหญ่ เป็นมากกว่าวิหาร จะบอกว่าเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบเราชอบมากเลย เพราะว่าแบบ มันมีธีม ความเป็นแบบว่าแบบความเป็นโลกเวทมนต์น่ะ หรือความเป็นแบบว่าจินตนาการน่ะ อยู่เยอะมาก ร้านแบบแต่ต่างๆเขาก็แบบตกแต่งให้มันเหมือนแบบเป็นคล้ายๆโลกแฮร์รี่พอตเตอร์เลยนะ คนแต่งตัวแฮร์รี่พอตเตอร์ที่เนี่ยเยอะมาก แล้วก็แบบตึกรามบ้านช่องที่เนี่ยมันก็เก่าๆอ่ะแบบ เหมือนมันไม่ใช่แบบ ดู modern น่ะแต่ถ้าเราดูเราเห็นไหมตึกมันก็แบบ มันก็ตึกแบบ เขาเรียกว่า คล้ายๆกับว่ามันเป็นโอทาวอ่ะแต่แบบ ไม่ถึงกับโอทาวสักทีเดียว แต่ว่ามันก็แบบ โอเคดูไม่ได้แบบ เออ modern เหมือนเขาอนุรักษ์ไว้อะไรประมาณเนี้ย แล้วก็ร้านค้าที่เราต้องการ ก็มีหมดเลยนะ มีทั้งแบบว่าซูเปอร์มาร์เก็ต มีทั้งแบบว่าเออร้าน ขายเสื้อผ้า ร้านขายขนม ร้านขายเบียร์ ร้านขายแบบ fish and chips คือแบบ เออ มันโอเคอะแล้วมันเดินจากแบบที่พักอะแป๊บเดียวเองอะก็ถึงแบบถึงที่ท่องเที่ยวแล้ว อย่างเนี้ยเราเดินจาก ที่พักเรามาตรอกไดแอกอนก็ประมาณ 500 เมตร จากตรอกไดแอกอนเดินมาที่วิหารก็อีก 300 เมตร ก็ ไม่ถึงกิโลก็ถึงแล้วอะ แต่ร้าน souvenir ก็เยอะไปหน่อยนะ ร้าน souvenir เยอะมากเพราะว่ามันเป็นเมืองท่องเที่ยวครับ แต่ว่าจะบอกว่าที่เนี่ย ยังไม่เยอะเท่าที่ไหนปะ เอดินเบิร์กโคตรเยอะเลย ร้านพวกคาเฟ่อย่างงี้นะ ที่เขานิยมมากินกันจะเป็นแบบว่าพวกแบบสโคนอะสโคนแล้วก็ high tea program แบบเป็นแบบกินกับชาร้อน กินกับแบบว่าแบบพวกแบบของหวานอะไรเงี้ย ซึ่งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าถ้าเรามีเวลาเราจะมาลองกัน ไม่รู้จะตื่นหรือเปล่านะเป็นคนตื่นสายด้วย Italian Restaurant นะครับอันนี้ เชื่อว่าเป็นเมืองที่หลายๆคนถ้ามาก็คงจะชอบเหมือนกันเพราะแบบมันแบบมัน relax อ่ะมันไม่ได้แบบว่าแบบเหมือนลอนดอนที่แบบต้องนั่งรถไฟนั่งรถบัสไปทุกที่เลยอะไรเงี้ยนี่คือแบบเดินเดินได้ทั้งเมือง เราก็มาถึงจุดสำคัญของเมืองยอร์กแล้วนะครับ ซึ่งเป็นเมือง จุดที่สำคัญมากก็คือจุด ใหญ่ที่สุดของเมืองนี้นะครับ วิหารยอร์กมินิสเตอร์ครับตามเข้ามาเลยครับ วันนี้ไม่รู้จะให้เข้าหรือเปล่านะครับ เพราะว่าแบบ มันเดี๋ยวนี้มันปิดเร็วอ่ะ3 โมงก็ปิดแล้วอ่ะ ว้าว ลองดูฝั่งลองกวาดให้ดูหน่อยครับ กวาดกล้องให้ดูหน่อย ดูฝั่งนู้นเลยครับ กวาดกลับมาฝั่งนี้ครับ เป็นไง เป็นวิหารที่ใหญ่มากเลยนะครับ ฝั่งซ้ายนู่นเป็นจุดที่เขากำลังแบบซ่อมแซมกันอยู่ ไม่แน่ใจเขาจะให้เข้าหรือเปล่านะ แต่ว่า โอเค เราจะลองไปถามดูแล้วกัน แต่ว่าจุดนี้เป็นจุดที่ถ่ายรูปสวยมากของเมืองยอร์กนะครับ ซึ่งมันแบบ ใครมาก็ต้องถ่ายเอามันฟินนะนึกออกปะ แล้ววันนี้แดดดีด้วยไปะเราไปถ่ายรูปกันดีกว่าเนาะ เราก็มาเดินเล่นกันรอบๆเมืองยอร์กนะครับ เราก็มาอยู่ที่ ห้องสมุดเมืองยอร์กนะครับ ซึ่งตรงเนี้ยเราเดินเข้ามาในส่วนของห้องสมุดเมืองยอร์กเนี่ยก็จะได้เห็นแบบว่านี่ครับเป็นซาก คล้ายๆกับกำแพงเมืองสมัยเก่านะครับ ที่มันยังหลงเหลืออยู่นะครับ ซึ่งในเมืองยอร์กตอนเนี้ยที่มันจะเป็นแบบประมาณแบบเนี้ยมันยังมีอยู่ แต่มันจะแซมๆอยู่ในแบบว่าสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆ หรือสถานที่ต่างๆในเมืองยอร์กเนี่ย ซึ่งเมื่อก่อนมันก็ใช้เป็นแบบว่ากำแพงในการแบบป้องกันเมืองหรือเป็นป้อมปราการ อะไรอย่างนี้นะครับ ซึ่งตรงนี้มันก็จะแบบมีแบบ ป้อมปราการใช่ไหมครับ แล้วก็จะมี ทางเดินขึ้นไปข้างบนก็จะมี2ชั้น3ชั้นนะครับ เพราะว่าถูกสร้างอยู่ คนละยุคกันนะครับ บางยุคเนี่ยเขาจะสร้างก่อนฉะนั้นคือกำแพงบางทีเราจะเห็นมี1ชั้น2ชั้น3ชั้น ซึ่งฝั่งนี้ก็จะเป็นห้องสมุด ซึ่งอันเนี้ยตึกเนี้ยคือสร้างใหม่ แต่ว่าถ้าตรงไปข้างหน้าตามมาข้างหน้าเนี่ย ก็จะเป็นห้องสมุดเก่า นะครับ เป็น คล้ายๆโบสถ์หรือห้องสมุดเก่าตรงเนี้ยที่ว่า เป็นซากปรักหักพัง หรือเป็นรูนที่ ยังเห็นได้ในเมืองยอร์กนะครับ ฝั่งนี้ ซึ่งการ์เด้นตรงนี้ก็คือไม่มีคนเราก็เลยชอบ เพราะว่าเราก็จะได้มานั่งแบบว่าถ่ายรูปนั่งพักกันด้วยอะไรอย่างเงี้ยครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ถ้าดูกำแพงฝั่งนี้ดูใกล้ๆเลย ฝั่งนี้กำแพงก็เป็นกำแพงเก่าเหมือนกัน ซึ่ง มันก็ไม่ได้ถูกบูรณะแล้ว แต่ว่ามันก็ยังเป็น เขาเรียกว่าเป็นสมบัติของชาติอยู่นะครับ เอาไว้ เวลาคนมาดูก็จะได้เห็นว่าตรงนี้มันเคยเป็นแบบกำแพงเมืองเป็นป้อมปราการนะครับ แล้วตรงที่เราผ่านมาก็คือโบสถ์ใหญ่ซึ่งก็เป็นแบบว่าเป็นวิหารที่อยู่ตรงกลางเมืองเลยนะครับ ซึ่งเมืองยอร์กเนี่ยเอาจริงเป็นเมืองที่ผมชอบมากเลยเพราะว่ามันเล็กมันเดินเที่ยวได้ตลอดนะครับ แล้วก็รู้สึกว่าแบบมันผ่อนคลายคนไม่ได้เยอะมากเกินไปมัน relax แล้วก็เวลาเดินเที่ยวเนี่ยมันไม่ต้องแบบมีนั่งรถไฟไปนู่นไปนั่นไปนี่ก็คือเดิน ทำทัวร์ได้เลยนะครับ อ่ะโอเคเดี๋ยวเราก็จะไปเดินช้อปปิ้งกันต่อเรื่อยๆนะครับวันนี้เราก็แบบมีเวลานะครับ ซึ่ง อยู่ในเมืองยอร์กเนี่ย เวลามันเยอะมากอ่ะเพราะเราไปไหนก็แป๊บเดียวก็ถึงแล้วครับ นอกจากว่าเราจะบ้าช้อปปิ้งหรือว่าเดิน อยู่วนอยู่จุดเดียวตลอดเงี้ยมันก็จะแบบแต่เราจริงๆวันนี้เรามีเวลาเยอะมาก โอเคครับ ขณะนี้นะครับเรากำลังเดินทางเรากำลังเดินไปที่ ตรอกไดแอกอนนะครับ คำว่าตอกเนี่ย แปลว่าทุบนะครับ นั่นมันตรอกนั่นมันตอกไม่ใช่ตรอก
ไม่ใช่
ตรอกก็คือแปลว่าที่ทางเดินแคบๆนะครับ นั่นก็คือมันเป็นแรงบันดาลใจของ J.K. Rowling ครับที่บอกว่าแบบมันเป็นร้านค้าย่านชุมชนที่แบบว่าคนเดินกันพลุกพล่าน ของโลกเวทมนต์นะครับ ซึ่ง ที่ยอร์กเนี่ย มันก็มีที่ที่เป็นตรอกจริงๆที่คนเขาแบบว่า คิดว่ามันเหมือนในหนังเพราะคำว่าตรอกสมัยเนี้ยถ้าไม่ใช่เมืองเก่า มันก็ไม่มีใครอยากจะทำให้มันเป็นพื้นที่แคบๆแล้วถูกไหมฮะมันไม่สะดวกกับการเดิน นั่นคือที่ยอร์กเนี่ยมันจะเป็น คล้ายๆกับเป็น original เลยนะของคำว่าตรอก ขวามือครับ ต้อนรับสู่ตรอกไดแอกอนนะครับ เหมือนไหมเหมือนไหม เห็นไหมมันแคบจริงๆด้วยเห็นไหม something เลยแหละแต่ว่าไม่รู้มันคืออะไรเดินไปก่อนเดินไปก่อน นี่มันคืออะไรอ่ะ มันเป็นร้านผีสิงนะครับสักอย่างหนึ่ง something ผมจะขอถ่ายรูปนิ่งก่อนบ้างแล้วกันนะแต่ว่าตรงนี้แหละคือบริเวณที่ใกล้เคียงที่สุดแล้วนะครับ กับคำว่าตรอกไดแอกอนนะครับซึ่งที่ สกอตแลนด์เอดินเบิร์กก็ไม่ได้แคบขนาดนี้ครับ ร้านข้างในก็คือแบบเดินเข้าไปกันได้ประมาณ 4-5 คนอ่ะไม่เกินเนี้ย ก็จะแบบเต็มแล้วอย่างเงี้ยเพราะแบบมันแคบ อ่ะโอเค เราขอไปเดินเที่ยวก่อนแล้วกันนะครับ กับตรอกไดแอกอนเมืองยอร์กนะครับ สวยงามนะครับสำหรับคนชอบถ่ายรูปก็น่าจะมี จุดสวยๆถ่ายรูปได้นะครับ เหมือนแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ คาถาทำมาจากไม้ต่างๆนะครับ แล้วก็มีอันนี้เป็นไม้กวาดนะครับ ที่วางไม้กวาดก่อนเข้าร้านนะครับ ส่วนร้านนี้คือต้องต่อคิวนะครับยังเข้ามาเลยไม่ได้นะครับ อันนี้เขาจะเลียนแบบเป็นเหมือนคล้ายๆแฮร์รี่พอตเตอร์ครับเหมือนแบบคล้ายๆเป็นร้านแบบขายหนังสือที่แฮร์รี่มาซื้อหนังสือเรียนอะไรเงี้ยครับ ครับมีแมนเดรกอันนี้แมนเดรกนะแมนเดรก ต้นแมนเดรกนะครับ ถ้าใครได้ยินเสียงก็ต้องตายเลยนะครับ ต้องใช้อุดหูตลอดเวลา แล้วก็มีแบบ ของต่างๆนะครับ ที่เกี่ยวกับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ฝั่งนี้จะเป็น ร้านขายสมุนไพรนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กับตรอกไดแอกอนเมืองยอร์กนะครับ สุดยอดเลยนะครับ กับประสบการณ์ที่เราได้มาในวันนี้นะครับ เราชอบกันมากๆเลย นี่ครับ มีคนแต่งตัวชุดเป็น มีคนเอาชุดฮอกวอตส์มาใส่ด้วยนะครับ แล้วก็แบบถ่ายรูปนะครับ ซึ่งก็เป็นอะไรที่ธรรมดามากๆเลยสำหรับเมืองนี้ที่เราจะได้เห็นกัน ทั่วๆไปนะครับ แพ้ได้ยังอ่ะ หมดแล้วเหรอ
ไม่ขาย ขายอีกทีวันจันทร์เลย
โห
เศร้ามาก
ประสบการณ์นะครับ ร้านแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ อันนี้คือจะเป็นต้นแมนเดรกนะครับ แล้วก็จะเป็น คาถาของแต่ละคนนะครับคาถา ของตัวละครนะครับ ของแท้จาก Warner Brothers นะครับ ถุงนะครับแฮร์รี่พอตเตอร์นะครับ ถุงที่จะมี เป็นหน้าหนังสือพิมพ์ที่อยู่ในหนังนะครับ แล้วก็จะเป็น พวกธงพวก ผ้าตกแต่งลายที่บ้านนะครับ อันนี้ของแท้จาก Harry Potter นะครับ เป็นร้านที่เราเข้ามาแล้วเรารู้สึกว่าเราฟินมากๆนะครับ อันนี้ จะเป็น Fantastic Beasts นะครับ อันนี้ แล้วก็ จะเป็นขายของ ทุกอย่างที่เกี่ยวกับ Harry Potter นี่ หน้าตาเหมือน ใครดีแต่ก่อน แล้วก็อันนี้คืออะไรก็ไม่รู้เทียน คาถานะครับ กระเป๋าฮอกวอตส์กระเป๋าแฮร์รี่พอตเตอร์ ทุกอย่างที่ทำจากแฮร์รี่พอตเตอร์ อันนี้ก็ ไม้กวาดนะครับ Nimbus 2000 หรือเปล่าไม่แน่ใจ Nimbus 2000 จริงด้วยเห็นไหม ราคา 9.99 นะครับ Nimbus 2000 นะครับ ต่อมาก็จะเป็นหนังสือของแท้นะครับ หนังสือ Harry Potter ของแท้นะครับ แล้วก็จะมีพวกแบบว่าที่อยู่ในหนังหมดเลย เห็นไหม ไข่ Golden Egg ไข่ที่แบบว่าแบบเปิดในน้ำจะได้ยินเสียง แล้วก็ นี้ก็จะมีหนังสือมี figure โมเดลต่างๆนะครับ แล้วก็อันนี้ไม้กระทาที่เขาใช้เล่นในหนังกันจริงๆหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ถ้วยอัคนีเปล่าวะจำชื่อไม่ได้ อันนี้ก็คือจะเป็นบาซิลิสนะครับบาซิลิสเห็นไหม นี่คือร้านแฮร์รี่พอตเตอร์ชัดๆถูกป่ะ
อืมใช่
ก็จะมีแก้วน้ำต่างๆนะครับ ของฮอกวอตส์ก็จะมีเสื้อฮอกวอตส์นะครับ ซื้อให้ลูกไหมเออซื้อให้ลูกดีกว่าซื้อให้ลูกดีกว่า
เอาไหม
อันนี้เสื้อกะว่าอยากซื้อให้ลูกมากเลยครับอันนี้
17เหรียญเอ้ย17พาว
เออแฮร์รี่พอตเตอร์ใช่
ไหม
ต้องซื้อคาถาด้วย
เป็นพ่อมด
ซื้อเลยซื้อเลยซื้อเลยใหญ่ใหญ่อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เอาเป็นว่าร้านนี้มีเยอะมากนะครับ เราจะขอช้อปปิ้งแล้วนะครับ สวัสดีครับ เช้าวันนี้ ข่าวร้ายเลยคือฝนตกครับ ออกมาจากที่พักคือฝนตกเลยต้องรีบกลับเข้าไปแบบใส่เสื้อกันหนาวเสื้อกันฝนกันหมดเลย แล้วคือเราก็แบบเออโอเคทำอะไรดีในเมื่อฝนตกเราก็แบบเออลองคิดดูเออจริงๆที่เมืองยอร์กเนี่ยผมเคยมาครั้งหนึ่งนะคือผมก็อยากให้แฟนมาลองชิมด้วย ก็คือมันจะมีร้านขายสโคนเยอะมากเลยสโคนเนี่ยมันก็คือเขาเรียกว่าเป็นเขาเรียกเนยขนมปังคลุกกับเนยอบอะครับซึ่งแบบมันเป็นอาหารขึ้นชื่อของอังกฤษนะครับสโคนอะ SCONE สโคนนะซึ่งอันเนี้ยมันก็คือหากินได้ยากที่เมืองไทย ถ้าจะไปซื้อสโคนในเมืองไทยก็จะมีแต่แบบพวกตามห้างที่แบบเออดังๆอะไรเงี้ยครับหรือร้านที่แบบว่าร้านที่แบบมันไม่ได้มีขายทุกที่อย่างเงี้ยครับแต่ว่าคราวนี้เรามาอังกฤษเราก็อยากจะลองกินชาอังกฤษดูนะครับ English Tea นะครับอันนี้แล้วก็จะมีสโคนที่เราหาซื้อกินที่เมืองยอร์กนะครับร้านที่ดังๆมันจะเป็นร้านชื่อบีฟสักอย่างหนึ่งอะแต่ว่าคนมันเยอะต่อแถวยาวเราก็เลยกินร้านไหนก็ได้แต่ว่ามาเมืองยอร์กเนี่ยสิ่งที่ต้องลองชิมหรือลองให้ได้เลยก็คือมาลองกินของหวานนะครับไม่ว่าจะเป็นmorning tea afternoon tea อันเนี้ยเป็นโปรแกรมที่แบบว่าฝรั่งเขาขายกันนะครับกินตอนเช้าหรือตอนบ่ายก็ได้กับขนมนะฮะอ่ะมาลองดูใกล้ๆอันนี้เป็นสโคนราสเบอร์รี่นะครับวิธีกินมัน ผมถามเขาว่ากินยังไงเขาบอกไงวะก็คือเอามีดผ่าแล้วกินได้เลย ซึ่ง ผมอยากจะบอกว่าเออใช่กูรู้ไอ้สัตว์ <laughs> ทำไมจะไม่รู้เออเอามีดผ่าแล้วกินถูกต้องแล้วอันนี้ก็เป็นชาร้อนนะครับ ซึ่งจะกินคู่กัน ซึ่งจะเป็นอะไรที่ฟินมากๆเลยสำหรับพวกเรานะครับ ส่วนแฟนผมสั่งอันนี้เป็นอะไรชื่ออะไรครับ
ช็อกโกแลต fudge ค่ะเสิร์ฟพร้อมกับไอศครีม
ช็อกโกแลต fudge นะครับ โอเค
วานิลา นี่หน้าตาเป็นแบบนี้ก็คือนอนมาให้เพราะว่ามันชิ้นใหญ่มาก อันนี้ก็ประมาณ5
ใช่
เหรียญ
ใช่
เอ้ย5 พาว
หลังจากนี้เราก็จะทำการ เอามีดตัดนะครับ แล้วก็กินเหมือนที่มันบอก <laughs> โอเค โอเคครับ เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวกินก่อนเดี๋ยวรอฝนซาซานิดนึงอาจจะลองออกไปเดินเที่ยวดูนะครับ จุดสุดท้ายของเราในวันนี้นะครับของเมืองยอร์กนะครับ ก็คือเป็นจุด ที่ สำคัญมากเลย คือเป็นจุดที่เรียกว่า Cliff Tower นะครับ ซึ่งเป็นแบบป้อมปราการเล็กๆนะครับ ซึ่งสมัยก่อนเนี่ยป้อมปราการเนี่ยเป็นป้อมปราการที่เขาสมัยก่อนที่แบบว่าอังกฤษอ่ะถูกอาณาจักรโรมันปกครองนะครับ ก็คือว่าโรมันเนี่ย ทุกวันนี้คืออิตาลีใช่ไหมครับเขาส่งทหารเนี่ยมาอยู่ที่ป้อมเนี้ยเพื่อเป็นการปกป้อง เขาเรียกไงแบบว่าเขาเรียกว่าเป็นชายแดนฝั่งเนี้ยครับจากพวกอาณาจักรแซกซอนนะครับแซกซอนก็คือแบบพวกเยอรมันอะไรพวกเนี้ยครับหรือว่าเป็นพวกแบบไวกิ้งอะไรพวกเนี้ยครับก็คือ ตรงเนี้ยคือมันจะมีการสู้รบแล้วก็แบบมีการแยกดินแดนกันตลอดเวลา ซึ่ง Cliff Fort อันเนี้ย ยังเป็น cliff fort ที่อุดมสมบูรณ์อยู่เป็น tower ที่บอกว่าเออแบบเป็นสัญลักษณ์ของเมืองยอร์กเลยก็ว่าได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมพาเดินมาดูครับ นี่ถึงแล้วครับดูด้านบนได้เลยครับ เดี๋ยวเราจะเดินเข้าไปข้างในกันนะครับ ต้องเสียค่าเข้านะครับ มาเลยครับ ตามมาเลยครับ ครับ เรากำลังเดินขึ้นไปบน tower Cliff Tower นะครับ เราอาจจะไม่ได้เข้าไปข้างในก็ได้ แต่ว่าเราขอดูแค่อย่างน้อย ข้างในนิดนึงก็ยังดี แล้วก็ดูพอดีเวลาเราจะไม่ทันนะครับ เช้านี้ฝนตกก็เลยทำให้ทุกอย่างแผนเปลี่ยนหมดเลย จะไปซื้อ Ghost เครื่องรางผีก็ไม่ได้ นะครับ อ่ะ โอเค เข้ามาข้างในแล้ว Hi, I'm just waiting for my girlfriend. ข้างในนะครับก็จะเป็น ป้อมปราการไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะแบบว่า เป็นที่อยู่ของพวกอัศวินนะครับ ที่มาจากกรุงโรมนะครับ ด้านบนที่เห็นเป็นบันไดเนี่ย ก็คือสามารถขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็ ขึ้นไปดูวิวเมืองยอร์กได้นะครับ ข้างบน เดี๋ยวเราก็จะขึ้นไปดูกันนะครับ ตอนนี้คุณแพรเขาเริ่มไม่ไหวแล้วเขาหนาวมากเลยครับ
หนาวมากต้องใส่เสื้อกันฝนคลุม
จุดชมวิวนะครับ เป็นคล้ายๆกับ Bird Eye View นะครับ ต้องเดินบันไดวนขึ้นไปนะครับ เอาละมาถึงแล้วนะครับ เป็นจุดชมวิวเมืองยอร์กนะครับ จากบนป้อมปราการ คลิฟฟอร์ดนะครับ Cliff Tower ฝั่งนู้นนะครับ ก็จะสามารถได้เห็น เป็น มหาวิหารนะครับ York Minster นะครับ แล้วก็ บริเวณด้านหน้านี้ก็จะเป็นเมืองเก่านะครับ นี่ครับเมืองเก่า ตอกไดแอกอนอยู่แถวนั้นนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ จะเป็นหอนาฬิกานะครับ เมืองยอร์ก แล้วก็ เลยไปฝั่งนู้นก็จะเป็นแบบพวก บ้านคนนะฮะ ซึ่งเมืองยอร์กเนี่ยอย่างที่ผมให้ดูนะครับผมกวาดให้ดู กวาดกล้องให้ดูนะครับ มันก็เป็นเมืองที่แบบเป็นเมืองเล็กๆนะไม่ได้ใหญ่มากนะครับ เดินเที่ยวได้เลยภายใน1วันนะครับ นี่ครับด้านบนบรรยากาศจะเป็นแบบนี้นะครับ เห็นเจ๊แพนยืนอยู่นะครับ ครับก็จะเป็น ส่วนแม่น้ำนะครับเห็นแม่น้ำไหมครับแม่น้ำอยู่ข้างล่างเห็นไหมครับแม่น้ำเนี่ยครับ river บ้านเรือนที่อยู่ติดแม่น้ำ ก็จะมีเห็นคนพายเรือกินอยู่ด้วยนะครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ข้ามสะพานไปก็จะเป็น สถานีรถไฟนะครับเมืองยอร์ก แล้วก็จะเป็น ที่ที่เราเดินผ่านมานะครับ ก็คือบริเวณ หอนาฬิกาแล้วก็โอลด์ทาวน์นะครับ ซึ่งเมืองนี้เนี่ยคือไม่ต้องทำอะไรเลยครับ นั่งรถไฟมาเดินไปถึงโรงแรมได้เดินเที่ยวได้ทั้งวันนะครับ ยังไงก็แล้วแต่นะครับ วันนี้สำหรับเมืองยอร์กนะครับ เราอยู่มาแค่คืนเดียวนะครับ แต่เราก็เที่ยวได้ครบหมดแล้วนะครับ เสียดายนิดนึงที่เมื่อวานเราไม่ได้เข้าไปในวิหารยอร์กมินิสเตอร์แต่ว่าเราก็ไม่ได้อินเรื่องศาสนาเท่าไหร่เราก็เลยไม่ได้เข้าไปกันนะครับ ข้างล่างนี่เป็นโรงแรมฮิลตันนะครับ ก็ยังไงแนะนำให้เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ เราจะไปต่อกันที่เมืองลีดส์นะครับ วันนี้จะเป็นเมืองที่ผมรอคอยมานานมากเลยครับ เป็นเมืองที่เราจะไปดูบอลกันนะครับสโมสร Leeds United นะครับ ตอนนี้เรากำลังไปที่สโมสร Leeds United ไปดูแมตช์นะครับ ระหว่างลีดส์กับบอร์นมัธวันนี้นะครับ นี่คือทางเดินเข้าสโมสรนะครับ Marching on Together Of the people running around. วันนี้นะครับสโมสร Leeds United นะครับ รับการมาเยือนของทีมบอร์นมัธนะครับ ตอนนี้เวลาบ่ายโมงครึ่งอีกชั่วโมงครึ่งเตะนะครับ คนไหลกันมาเพียบเลยครับ อันนี้คือแบบว่าถ้ามาแค่ครึ่งชั่วโมงก่อนเตะนี่คือไม่ได้คือที่จอดไม่มีแล้ว นะครับ อันนี้คือแบบเป็นปกติเลยครับ มาล่วงหน้า2ชั่วโมงตลอดครับสำหรับสโมสรฟุตบอลนะครับ ตอนนี้อยู่ที่สนามเอลแลนด์โรดนะครับ เรากำลังจะดูฟุตบอลลีดยูไนเต็ดนะครับ ตอนนี้ก็เป็นบรรยากาศนะ คนกำลังเดินเข้าไปในสนามกันเยอะมากเลยนะครับ ประมาณ 30,000 คนนะครับ วันนี้ เราจะเข้าไปกัน อีก 15 นาทีนะครับ ตอนนี้นี่คือแบบฝนตกนิดๆแต่ว่าคนก็เข้ามากันแบบเยอะมากเลยนะครับ ยังไงวันนี้เรา ชนะแน่นอนใช่ไหม ครับ คนเยอะมากเลยนะครับวันนี้
Can you imagine?
วันนี้นะครับ หลังจากที่เราดูบอลเสร็จแล้วเราจะไป bonfire show กันนะครับ ที่เมืองฮาลิแฟกซ์นะครับ ซึ่งเป็นที่ที่เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่ามันมีเรื่องแบบนี้ แต่ว่าเราจะไปลองดูกันนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่ะพอละ สว่างช่วงนะครับวันนี้เป็นเทศกาล bonfire นะครับ ของอังกฤษนะครับ วันที่ 5 พฤศจิกายนครับจัดทุกที่ในประเทศอังกฤษนะครับ คนก็มาผิงไฟกันเพราะมันหนาวครับ แต่ว่าก็คือแบบว่าถ่ายรูป เดินเล่นงานวัดมีพลุนะครับ สุดยอดเลยใช่ไหมเทศกาลของอังกฤษแบบนี้ ผมก็ไม่เคยมาในครั้งแรกเหมือนกัน แต่ว่า ไฟเนี่ยเขาจะจุดถึงเช้าเลยครับ ก็คือว่า ไปเรื่อยๆถึงเช้า ส่วนพลุเนี่ยจะมีแค่ครึ่งชั่วโมง ซึ่งผ่านไปแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราก็จะ ไปกินอาหารไทยกันแล้วเนาะ เราก็หิวแล้วล่ะ มันก็สนุกมากพอแล้ววันนี้ได้ไปดูบอลด้วย ได้มาดูเทศกาลด้วย แล้วก็ได้ไปบ้าน เพื่อนด้วยนะครับ วันนี้เราก็จะแบบ เป็นวันที่perfect มากเลยสำหรับ ประสบการณ์ในประเทศอังกฤษนะครับ